สวัสดีจ้า วันนี้เรามาลองแต่งหน้าด้วย cushion Skintific กันนะคะ สำหรับตัวนี้จะใช้เป็นเบอร์ 02 นะคะ ข้างในเขาจะเป็นพัฟรูปหยดน้ำแบบนี้ ส่วนเนื้อ cushion ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปุ๊บ ตัวนี้เขาเคลมเรื่องการปกปิดดีมาก ฟิว ว้าว จึ้งมากอ่ะ ดูสิ เดี๋ยวจะมาลองกัน เนาะ อันนี้รอยสิว รอยแดงจากสิวนะคะ หายเลย โอเค อันนี้ครึ่งหน้านะคะ ดูสิ เห็นไหมคะว่ารอยแดงตรงหัวสิวตรงนี้คือมันหายไป อันนี้หน้าฝั่งที่ยังไม่ได้ทานะคะ ตัวนี้คือทาแล้ว คือจะเห็นว่าเนียนกริบเลย เหมือนผิวเราใส่ฟิลเตอร์เลย คือไม่วอก แถมยังปกปิดดีมากๆ เดี๋ยวเกลี่ยให้ทั่วหน้ากันนะคะ คือแล้วมันเกลี่ยง่ายมากๆอะ แล้วคือดี เรียบร้อย สวยเลย ขนาดแบบเราลงแค่ cushion นะคะ ไม่ได้ลงรองพื้นหรืออะไรเลย ก็คือจึ้ง สายขี้เกียจแบบเราต้องตามนะคะ Skintific ตัวนี้ค่ะ